สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับเต็นวิถีอีสานครับพี่น้อง ครับผมครับคลิปนี้พบพ่อกับตอนเช้าในเมืองเนาะ สำหรับเช้านี้กำลังจะพาพี่น้องมายามเบ็ดพี่น้องครับหลังจากที่ลุงฝนมาใส่ไปแต่เมื่อวานพี่น้องครับผมตอนเลี้ยงๆไปไหน โอ้กู้เลยเด้ครับลุงว่าอยู่เนี่ย
กูเลยกูเลย
ห่วยบ่
เดี๋ยวครับเปลี่ยนหมายไหม
โอ้เอาเอามาพี่น้องครับผม <laughs> โอ้ แสดงว่าแถวนี้บ่หมานบ่คือเป็นหมองดีแท้จะเรียกว่า
จังหวะ
เอามาพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ก็แล้วปะเนี่ย
ใส่สมัยเจ้าไรไหนไหม
หลังนี้เด้พี่น้องเป็นยังไง
นี่เงี้ยมัด
พี่น้องครับเมื่อคืนนี้แหบกินได้ว่าเครื่องตัวไหม
ปลาปลาคอ
ปลาคอเหรอครับตัวง่ายอยู่ละพี่น้องมันหาพอได้กินฮอตเบียดนะกินได้เกียดพี่น้องครับ เออเอา
ครับ
<laughs> หลุดน้ำกันเบิ้งพี่น้องเอ้ยตอนนี้สอบไปไหนฮึฮึฮึ
โอ้
อิหยังล่ะ เอาฮึ ฮึอยู่วะลุง
อยู่อยู่อยู่
เอาแล้วมาแล้วพี่น้องครับอุ้ยเต็มแรกแห้งมาหันพี่น้อง
เอา
โอ้
ได้หรอ
หูหุ้ยมันหลุดหรือบ่เนาะ
บ่หลุดดอก เอาหลุดแล้ว โอ้ย
โอ้ยหลุดต่อหน้าต่อตาพี่น้องเอ้ยนี่แหละสาวอะไรตัวนี้แม่
หาหมองใส่นี่วะ ตาย
เอ้ยดินสองสามพาดพี่น้อง หลุดต่อหน้าต่อตาเลย
เดี๋ยว
เขียดเด้เป็นได้เขียด
งามงามใจก่อน้
เอ ยพี่น้องครับอย่าจื้อเพิ่นโอ้ยมันก็ดิ้นบักเขิงเนาะ <laughs> พอมันหลุดแล้วพี่น้องเอาเอาบ่เป็นหยังนะลุงเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งเบ็ดกัน
<laughs> เฮ้ยคือเป็น
โอ้ก็หลุดแล้วเนาะ
เออคือเป็นแหกจังซี่เนาะเด้
เบิ่ง เงียงเบ็ดก็บ่มี
เด้
บ่แน่มัน
โอ้ยเอาเอาบ่เป็นหยัง <laughs> เออ แต่ว่าเป็นหลังนี่บอกพี่น้องครับเมื่อคืนมันได้ปลาข้อใหญ่แถวนี้เด้
นี่ละ
เออ
โดดดอกโดดเขาอยู่นี่ละ
เอาไปพี่น้องครับเฮา
โอ้ยข้าจะหาหมองใส่นี่ได้
เออทราบว่าไรเด้ เออหลุดตัวหน้าต่อตาเลยพี่น้องครับเฮาไป
โอ้ยก็หลุดเร็วผม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้องเฮา เบิ่งนี่ก็น่ะเป็นได อืม
ใส่เลยบ่ได้ใส่
อืมแล้วมันถอนเบ็ดไปเลยติ <laughs> อ๋อ
เอ้ย ใส่เหนื่อยจังสี่ไปยังนี่แหละ
ตายบ่ โอ้ยบ่ตายก็ไว้นี่แล้ว ทางผ่านนี่แม่ถ้ามันกินให้น้องพี่เนาะยังเว้นกับบ่เนี่ยดิ อืม ฮะ ไปเรื่อยพี่น้องครับ
ข้างโกงบ่
หืม ไม่ใช่ล่ะ
เนื้อเนื้อเนื้อซาอีกหลุดอีก
เอาแล้วหืมหืม
เห็นบ่ล่ะ มันปลาบ่อยู่
หืมตีแล้ว ตีน้อยๆ <laughs> เอาไปลองครับลุ้นกันหืมหืมนั่นนั่น
นั่น
เอาเร็วเอาเร็วเคือบ่คืออู้หูหูอู้ เอา อู้มาฐานเขาตัวนี้
โอ้ยแต้มแรกบ่เป็นหยัง
เอาเอาบ่เป็นหยังไม่ต้องครับผมแต้มแรกแห้งมานะลุงเนาะ
คอยไปก่อน ครับ
ใครก็พอได้นะพี่น้องครับผม โอ้
อืม
เบิ่งนะพี่น้องครับ ปลากันนี่แหละพี่น้องครับผมออกมาจากสาจากฝ่ายเฮาละนะลุงเนาะ
แม่นครับ
<laughs> เบือนออกสานั่นแน่มาสานี่แน่พี่น้องครับ
น้ำล้นสระ
อ๋อบ่เป็นหยังเลยปนละเฮาบัดนี้
มาก็บ่ไปไสอยู่หน้าเฮานี่แหละ
ครับผม อ่า
ได้ละได้ป่นแล้วครับ
<laughs> ไปติดตามอีกพี่น้องครับรุ่นเฮา แต่ว่าซาบ่ได้เด้ <laughs> มันซารุดเลยเด้พี่น้องพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อยากสายามสวยยักน้อยพี่น้องครับพอดีเมื่อกี้ลุงฝนก็เพิ่งมาได้ไปตัดหญ้าให้งัวพี่น้อง
โอ้บ่ทันสวยเด้
ห่วยก็สิบ่หกโมงกว่าแล้วบ่หกโมงนี่ก็ถือว่า สวยได้พี่น้องครับคู่มือนี่แจ้งไว้ หกโมงเจ็ดโมงนี่ถือว่าสวยแล้ว เอาไป เลาะลงทางนี้ก่อนนะ
ตัดหญ้าตัดแต่หน้าผู้อื่นหลายครับ
อืม
หน้าแต่ขวาง
อืม เป็นไหนทางนี้เด้
โอ้ยเหลือแต่หัว
<laughs> แหบคือกันเด้ โอ้สร้างไว้
สวบซิดสวบซิด
สวบดีพี่น้องครับปลาคอละสวบจังสิ เอาไป
เดี๋ยวคม
ไปอีกพี่น้องครับผมเฮา มาอ่านให้บ่เนาะพี่น้องครับ
เอ้ออย่างน้อยนี่
เสาร์นี่เนาะคือมาส่งสวยหน่อย เป็นไหน
ปลาคืออย่างน้อยนี่
อืมอยู่ใส่ละพี่น้องบัดนี้เบิ่งหนู คันโกงคงนงพี่น้องครับอยู่หรือบ่อยู่รุ่นน้ำกันเบิ่งเด้อบัดนี้
โอ้เอาสีขาวมานี่กับหาเนี่ย
<laughs> เอา
สายตาเอ้ย
เอาติงอยู่ลุง
จะเหลือติ
เอาค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆปึ๊บ เป็นไงน้องบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ความยางสิ
เอา มึงหนู ปึ๊บ
งาน
นี่เจ้าพี่เจ้าน้องงามๆกว่าล่ะโอ้ยหล่นต้มปนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เราป้นแสบๆครับผม
เอา โอ้สวยงามพี่น้องครับเฮาเตรียมที่สองพี่น้อง
เฮา
โอ้ลูกแก่
ขันได้สักนี่จัก หาโตนี่เอาอีอย่าไปหวังในตัวใหญ่
เออเอารุ่นนี้มาดิ
เอารุ่นนี้แหละ
โอ้
หาโตก็ได้แกงแล้ว
ครับผมมาไง เอาแต่ว่าเช้านี่คือพอเด้อหน่อยๆเนาะพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่
<laughs> เป็นไงวะท่านมาดิ
ตอนเช้า บ่ออกอิ่มหากินอิ่ม
อืมครับผมไอ้เอาไอ้
เอา นี่ละ
เตรียมที่สองพี่น้องครับ
จะนี่เอาละ
<laughs> อ่าเอาแล้วลุงฝนมาพี่น้องเอ้ยหมานคือเก่าเหรอเพิ่นว่าพี่น้องครับว่าแต่ได้เนาะลุงเนาะ
จะไปหวังอะไรมากมาย ว่าจะได้
เออ อ่า อ่ะมันก็พี่ต่อกันนะพี่น้อง โอ้ยป่ามันลงตรงบ่เหรอลุงช่วงนี้ไหม
บัว
มึงเนี่ยพี่น้องครับ <laughs> ฝนบ่ตกกับบ่ลงเลยพี่น้องครับป่าก็ได้มาน้ำน้ำพี่น้องครับน้ำค่อยๆสิบ่มีพี่น้องครับ แต่ว่าคำช่วงฝนตกแห้งนี่ก็คักคือกันแล้ว
อย่างระวังเด้อ มือ
หมวยระวังเด้บ่ดิเอาไปพี่น้องครับฝนไปก่อน เอ๊บ ตัวนี้เด้โอ้ตัวนี้ก็หล่อนบ่นี่ฮะ
หล่อน
โอ้พี่น้องเอ้ยผมที่เหงื่อด้วยไหม ขนาดเหงื่อเขียดยังหล่อนนี่พี่น้องครับ
โอ้ยแต่มันเงี้ยเดียนนี่
มันจังเลยบ่ดิ
สั่งเลยเชิงชั่วโมงยามเท่านึงแล้ว
อืมเที่ยว ครับเที่ยวตามแต่เหงื่อคือว่าเหรอ
ตายบ่นี่
อ๋อตัวนี้เด้
เอ๊ะจมน้ำ
ตัวนี้ไปจมน้ำตายพี่น้องเอ้ย <laughs> น้ำไหลโพด
จมน้ำตายอ่ะ
อืมน้ำไหลโพดพี่น้องครับผมตัวนี้ส้นเนี่ย
ยามใดสิมากินกูว่าไป
เออ เอาไปพี่น้องครับได้สองแต้มละพี่น้องครับผมเศร้าในห้อง ที่เนี่ยได้มาแล้วพี่น้องนะครับสองแต้มได้จีแล้วได้จีได้ปนแล้ว หืม ทั้งพี่กับมี่อีกเดีย อ๋อตัวใส่ทั้งพี่อยู่พี่น้องครับแม่เงียบหน่อยคือกัน เขียดจมน้ำตาย
เอ๊ะ จมน้ำตายอ่ะ
โอ้ยน้ำขึ้นบ่เหรอ
มันน้ำมันไหลมาเรื่อยดิ
อืม
ลงมาทาง
ครับ
หัวมาอย่าง
ไป
เอาห้อยสวบอยู่ดินี่
สวบบ่ สวบอยู่นั่นแหล้วห้อยกัดอยู่พี่น้องครับแต่ว่าลืด
ห้อยกัดอยู่
จังใดแล้ว กัดเลยรุดบ่หรือยังไง
เดี๋ยว
อ่ะไปเรื่อยๆสักวันพี่น้องครับห้อง มันสองแต้มสองแต้ม นี่เด้เป็นยังไง
เห็ดจงกงกัน
หืม ตกขนาดพี่น้อง โกงพะนะวะ
อ๋อปลาตัวนี้
หืม โอ้โหโอ้โหค่อยๆครับค่อยๆ โอ้โหดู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 โอ้ยโอ้ ปืด
เอาละครับบัดนี้
เอาเร็ว
เมื่อเดี๋ยวมันหลุด
บักเขือบักเขือพี่น้อง
กำลังหลุด
เอาปลดสักวันปลดสักวัน
เดี๋ยวหน่อยแม่ก็มันซานี่
เหลือหน่อยเดียวพี่น้องครับลุงฝนมาแสดงคำมาสวยกว่านี้เรียบร้อย
เรียบร้อยดิดิ้นนะ เรียบร้อย
เอาแล้วพี่น้องครับผมมาแล้วพี่น้องครับเต็มที่สามมือเนี่ยเฮาโอ้โหเหงื่อเกียรติทำงานตัวนี้ลุง
ว้าย ทำอยู่
มาตรฐานมาตรฐานพี่น้องครับเอาแล้ววันนี้เฮาได้ต้มแล้ว
เอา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 
ไหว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 เอาใส่ถุงซะก่อน
อย่านะ อุ้ย
นี่ ปึ๊บอ๋อไปพี่น้องครับเฮา
เอาถุงแล้วสบายใจ
ไหวสามแต้มแล้วสบายใจแล้วตัวเลยพี่น้องพี่น้องครับเต้านี่เฮาไหม
เฮ้ย ได้แกงแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาไปไปพี่น้องครับเฮา เลาะมาเรื่อยๆพี่น้องครับเป็นไง ไปพี่น้องครับเฮา เลาะไปเรื่อยสักก่อน อันนี้เป็นไงครับนี่อย่าไว้เขียดตายกัน
จมน้ำตาย
<laughs> เรียบร้อยเลยพี่น้องครับ จมน้ำพะนะวา อ๋อแต่ว่าตัวนี้ยังอยู่ลุง
อันนี้
โอ้แต่ว่าเขียดตาหน้าทนกูเขียดหมูเนาะ
ทนทน
อืม
ตัวนี้เอาไปก่อน
จมน้ำกับบ่ย่าน
ไปก่อน
ไว้นี่ละไอ้พี่น้องครับตัวไหนบ่ไทยก็ไปเอาไว้นี่ละเพิ่นว่า
ให้จำให้ได้
อืม มาสามแต้มพี่น้องครับห้องเศร้านี่ไหม นี่เด้พี่น้องครับโอ้คนหากินง่ายพี่น้องพี่น้องครับ ถ้าจะกินนี่ใส่แต่อ่อมได้หน้านี่ก็พอแล้วคนว่า
หากินง่าย
<laughs> ทั้งไหนอีกทั้งพุ่นก็มีอีกเด้หรือเอาทั้งนี้ก็เป็นอย่างยามนึงมันก็ล่ะ ไปพี่น้องครับเฮาลงมาเบิ่งกันนะนี่
มันเป็นน้ำตายอีก น้ำไหลมาเรื่อย
โอ้สมน้ำอีหลีลงเลย
เห็นไหม
ว้ายสมตัวน้องมาติงฮะ ตายน้ำแล้วพี่น้องครับ <laughs>
ฮึบโอ้อะไรเงี้ย
โอ้ยังอยู่ดิโอ้คนนี่กันเหรอพี่น้องครับ เออโตงเฮาช่วงนี้บ่ทันมีแนวลง
ลงเหรอปลากิน
<laughs> อืม น้ำมันคอย
ใช่
อันนี้เด้นี่โอ
โอ้ยปลาตัวนี้สิบ้
สิมาต้นกับพี่น้องเลย
เจ็บ
ไปไปเก็บไปเลย โอ้ บ่เป็นไดบ่เป็นไดเพิ่นว่าพี่น้องครับแต่ว่าก็คือว่าแล้วพี่น้องครับหากินง่ายๆพี่น้องครับลุงฝนก็ได้ อยู่เลาะทงไห้ทงหน้าละเพิ่นว่าพี่น้องครับ
โอ้ยนี่กับซิด
โอ้กินแต่เขียดตัวนี้แม่ โอ้สลัดเอ็ดเนาะ
ว่าปลา
สลัดกินตัวนี้
เล็บนะโดนแล้วธรรมดาโอ้ยบ่มีหอยเนียง
อืม ครับ
ก็บ่อยู่ป่า
อืม เอา เอาพี่น้องครับวันนี้เฮาเลาะมาทางนี้ต่อพี่น้องครับ หลังจากที่ไปยามเบ็ดมาพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่พ่อน้องมาเลาะเบิง ผักหญ้าขาหุ่นพี่น้องครับไปกินกับอ่า ปนปนป่าเฮาในเมืองเนาะ แล้วก็อยากพาพี่น้องมาเลาะเบิงเห็ดน้ำล่ะพี่น้องครับ โอ้เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย จัง บ่มีพี่น้องครับเห็ดทั้งนี้พี่น้อง แปลกอยู่ได้พี่น้องครับนี่เบิ่งพี่น้องครับผมปลาไม้ย่างเฮาเนาะครับเนาะ น่าจะเป็นที่ดินล่ะพี่น้องครับคิดว่านะพี่น้อง เพราะว่าไม้ย่างเฮาอยู่ทั้งบึงกาฬเนี่ยโอ้เห็ดเกิดดีพี่น้องครับส่วนไม้ย่างเฮาแต่ว่าเฮามาปลูกไว้สารคามนี่ ก็ใหญ่ดีอยู่ดอกพี่น้องครับแต่บ่มีเห็ดพี่น้อง มันอาจจะเป็นน้ำดินบ่พี่น้องว่านี่พี่น้องครับเบิ่งแน่นี่ เพราะว่าลักษณะดินทั้งนี้นี่มันเป็นดินท่ามดินดินเหนียวนะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางบึงกาฬเฮาจะเป็นดินทรายดินล้วนไหมพี่น้อง เป็นดินทรายดินล้วนดินหยังมันก็เลยเอ่อ เกิดเห็ดบ่แสดงว่าพี่น้องครับแต่ว่าทั้งนี้นี่เฮาปลูกไว้นี่นี่พี่น้องครับก็ยังต้นยางก็ใหญ่อยู่ไหมพี่น้องครับแต่หัน บ่ทันได้กินเห็ดจักเทื่อพี่น้องครับบ่พ้อเห็ดจักเทื่อ คือจังไดคือเป็นน้ำดินหรือจังไดพี่น้อง อืม ไป เลาะมาซะก่อนพี่น้องเลยนี่ว่าจะมาเก็บ ผักกันจองพี่น้องครับไปลวกนึงเนาะใส่กินกับป่นปลาเฮาหลังจากที่ ได้ปลามาแล้วพี่น้อง โอ้เมืองไหนพี่น้องครับงามขนาดผักกันจองพ่อสมบูรณ์ก็ได้ เมื่อปลูกเพิ่นมาปลูกไว้สองสาม ก่อได้พี่น้องครับแต่เพิ่นน่ะแพร่มาเนาะผักกันจองแต่ว่าผักกันจองนี่ถือกับดินพวกดินเหนียวดินท่ามเหรอพี่น้อง มึงกันนะพี่น้องโอ้บักแตงพ่อสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย มีน้อยสุกไปเนาะอันนี้นี่พ่อสมบูรณ์ปลูกแบบธรรมชาติได้ได้พี่น้องครับนี่ <laughs> บ่มีการใส่หวานใส่ปุ๋ยบ่ฉีดยาฉีดหยังล่ะพี่น้องครับเพิ่นธรรมชาติออร์แกนิกพี่น้อง มีหน่วยสุกบ่พี่น้องเอ้ยหมักแตงพอสมบูรณ์ไม่ได้สุกอยู่ โอ้ พี่น้องครับปลูกไปจังซี่ก็ได้กินอยู่ได้พี่น้องครับพอได้อยู่ได้กินพอได้ซื้อเพิ่นเนาะเนาะ นี่ก็เป็น ว่าหมักเทียก็พอได้ตำพี่น้องครับแต่ว่าก็ตำไปหลายชุดแล้วล่ะ โอ้เบิ่งกันนะพี่น้องเฮา ก็จ่องเลยเนาะพี่เนาะ ที่ส่งเลือกแค่น้ำมันเนาะ ลวกไปแล้วนะพี่น้อง โอ้โห เนี่ยพี่น้องครับเฮา วันแล้วแต่เก่าพี่น้องครับก็สุดยอดตัวเนาะ โอ้โห โอ้โห เบิ่งพี่น้อง นะ ยอดใหญ่ๆพี่น้องครับ ผู้บางคนก็ว่าเอาไปย่างเลยพี่น้องครับผักกันจองนี่โอ้เพิ่นว่าเอาไปย่าง ใส่เกลือจังหน่อยสุดยอดเพิ่นว่าพี่น้องครับก้อยบัดนี้เพิ่นว่าพี่น้อง โอ้โห ได้ตัวน้ำมันอ่อนไหมพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้ยเพาะ โอ้ยบ่ผ่านพี่น้องครับนี่ อัวขนาดพี่น้องครับผมพ่อยขนาดเลย ไอ้เก็บทางนี้กันนะพี่น้องเฮา โอ้พี่น้องครับเฮาสิได้มองแกงสิพี่น้อง โอ้ย อ้วกงามๆเนี่ย นี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่สิ แต่ว่าคำได้ดอกให้คักละพี่น้องครับเนี่ย หือ โอ้ยเนาะผลแล้ว โอ้ ผ่านเป็นไดพี่น้องเอ้ยเอาเอาไป เก็บเอาผักอย่างอื่นนั่นนะพี่น้องครับ โอ้เปลี่ยนพอสมบูรณ์บ่ได้สุกอยู่พี่น้องเลยเฮา เอาเอาไปไปเดี๋ยวเลาะเจ้าก้อนมาเนี่ย โอ้ยว่าแล้วก็ลืมมาบอกทั่วไปครับน้ำพี่น้องครับเนี่ย อันนี้ก็ปลอดสารพิษพี่น้องครับบักทั่วก็ได้ แม่ทิพย์ก็ว่าเก็บไปหลายชุดแล้ว มึงเนี่ยพี่น้อง โอ้โห อ๋อ อันนี้อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะพี่เนาะกับปลูกไปพี่น้องครับพอได้อยู่ได้กินพอได้ซื้อคือมันว่าแหละพี่น้องเลยเฮา ปลอดสารพิษพร้อม อืม ไปพี่น้องเฮา มึงนะพี่น้องครับถั่วฝักยาวเพิ่นว่า ปึ๊บ อืมพี่น้อง อ๋อ สำนีกับพอแห้งแล้วพี่น้องครับผม สิกินแล้วพี่เนาะ โอ้ เอาเอาพี่น้องครับผมครับมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จพี่น้องครับผม ลากันมายามเบ็ดแน่พี่น้องครับก็หาอยู่หากินน้ำหัวให้ไปหน้าเฮาล่ะพี่น้องครับผม นี่คือภาพบรรยากาศตอนเช้าๆเนาะอันนี้ผมก็สิได้นี่แหละครับพี่น้องครับผม ได้ป่นปลาพี่น้องครับผมลวกผักเนาะครับเนาะ เอาเอาพี่น้องครับจังฝากกันพี่น้องครับสำหรับคลิปหน้าคลิปในเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับทางช่องวิถีอีสานเฮาหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปหน้าคลิปในนั่นพี่น้องครับวิถีอีสานที่มีอย่างพี่น้องได้เบิ่งหันติดตามอีกทีนึงเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไปจำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ